สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ 11 มีนาคม พศ 2568 กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้นะคะ จบด้วย day แดงค่ะเทรดเดอร์ในส่วนของเมื่อวานนะคะ กราฟทองไม่สามารถดันราคาขึ้นไปด้านบนแต่ว่าเลือกลงฝั่งข้างล่างนะคะ แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่านะคะ น้องทองจบ day ได้สวยมากเลย เท่าที่มอง pattern ใน time frame day จะเห็นได้ว่าโค้ชแพมมองว่ากราฟทองเหมือนเป็นลักษณะ Head and Shoulder นะลักษณะของการกลับตัวฝั่งขาลงแล้วนะคะ เพราะมันเป็นรูปแบบ pattern ดังนั้นวันนี้ชัดเจนค่ะ เลือกแผนการเทรดหน้า sell นะ เมื่อวานค่ะโค้ชแพมไม่ได้มีออเดอร์สักออเดอร์นะคะเนื่องจากกราฟไม่ตรงวิธีการค่ะโค้ชแพมจึงเลือกเป็นผู้ชมนะคะ และมองว่ากราฟน่าจะจบด้วยแดงมากกว่า แล้วก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะมารอเทรดในวันนี้นะคะ ดังนั้นแผนการเทรดวันนี้โค้ชแพมนะเลือกหน้าเทรดฝั่ง sell หรือว่าเลือกแท่ง day แดงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะ sell ตรงไหนยังไงนะคะ ในส่วนของ time frame H4 ค่ะ ไม่สามารถขึ้นได้นะคะ รูปแบบข้างบนนั้นเป็นการนะคะโน้มหรือว่ากดราคาลงนะคะ sideway อยู่หลายวันค่ะ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะจนวันจันทร์นะคะหรือเมื่อวานที่ผ่านมาก็คือเลือกขาลงนะคะ ทุกคนเนื่องจากไม่สามารถสร้าง high ใหม่ได้ค่ะ มีการกดราคาลงนะคะ ในส่วนของ time frame H4 ตอนนี้หลุดแล้วนะคะหลุดในกรอบแล้ว แล้วก็ในส่วนของ time frame H1 จะเห็นได้ว่ากราฟก็หลุดในกรอบทั้ง นะคะ H4 กับ H1 แล้วก็คือหมายความว่าสามารถสร้างนะคะสร้าง low ใหม่ได้แล้วนะ อย่างที่บอกว่าเมื่อวานค่ะนี่เลยตาม pattern ที่โค้ชแพมอธิบายให้กับ VIP เมื่อวานเลยเหตุผลที่โค้ชแพมไม่เทรดหน้า buy เพราะว่าโค้ชแพมมองว่ามากราฟมันจะลงนะ แล้วก็ชัดเจนค่ะเช้านี้ลงจริงๆด้วยนะคะ และวันนี้เราจะเลือกแผนการเทรดหน้า sell นะคะวันนี้กราฟอาจจะมีการสลับแท่งเกาะกลุ่มกันอย่างนี้นะ แล้วสุดท้ายก็คือถ้าขึ้นไม่สูงกว่าจุดเนี้ยขึ้นไม่สูงกว่าประมาณ 9095 เนี่ยจะลงนะ เพราะว่า pattern ของกราฟนั้นเป็นรูปแบบการลงค่ะ โอกาสที่กราฟจะลงมานะคะ จะมีจุดแรกอยู่โดยประมาณประมาณนี้ นะคะ78 ถ้าทะลุได้ก็จะลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็นี่คือจะเป็น low ล่างของฝั่งข้างล่างตรงนี้นะคะ จุดที่แนวรับนะก็จะมีจุดที่ 2 วันนี้อยู่ที่ว่าตลาดจะเลือกมาถึงราคาไหนยังไงนะคะตรงนี้นะ นี่เลยค่ะนะคะก็แบบมองว่าถ้าวันนี้ลงได้ก็จะโดยประมาณนะประมาณมาประมาณ 60 นะคะ ตอนนี้อยู่ประมาณ 85 นะ ก็วิ่งมาตรงนี้ประมาณสักอีก 2,500 จุด แต่ประเด็นก็คือเดี๋ยวรอเช็คกราฟเช็คแท่งเทียนก่อนว่าน้องจะลงได้ตอนไหนยังไงนะคะ ถ้าทะลุจุดแรกได้ก็จะค่อยๆไหลมานะคะ ในส่วนของอย่างที่บอกว่าคือกราฟวันนี้ถ้าไม่ได้สูงกว่า area เนี้ยหรือว่าวันนี้อาจจะเป็นเทคนิค M5 หรือ M15 นะตรงนี้นะ ถ้าไม่เกินจุดนี้ก็จะกดราคาลงแนะนำว่าอย่าเพิ่งเข้าเพราะบางทีคือถ้าน้องยังลงไม่ได้ปุ๊บอาจจะ take ต้านก่อน แล้วก็สุดท้ายไปเกาะกลุ่มกันอยู่ที่ประมาณ M5 หรือ M15 แล้วสุดท้ายคือขึ้นไม่ได้ก็กดราคาลงนะ แผนการเทรดวันนี้เราเลือกฝั่งขา sell นะคะ รอนะรอสวยมากต้องบอกว่าสวยในส่วนตัวโค้ชแพมโอ้สวยจังเลยขอบคุณนะน้องทองที่ชัดเจนนะบอกแล้วว่าเมื่อวานโค้ชแพมบอก VIP ว่าอดเปรี้ยวไม่กินหวานก็คือแบบรอชัดเจนของกราฟพอโค้ชแพมเช็คแล้วเอ๊ะมัน pattern การลงชัดๆนี่นะเมื่อวานเป็นรูปแบบของเทคนิค M5 ฝั่งขาลงค่ะทำให้เห็นได้ว่าต่อให้กราฟเกิด H1PA bar ก็ไม่ขึ้น เพราะว่ามันเป็นรูปแบบของการลงนั้นก็แพมเช็คละงั้นรอวันพรุ่งนี้สวยๆนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้นะคะเทรดเดอร์นะคะในเช้าวันนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของ pattern ในส่วนของ time frame day นิดหนึ่งนะ ในส่วนของ time frame day เนี่ยจะเห็นได้ว่า pattern ของกราฟนะคะโอ้ทุกคนนะคะเมื่อสักครู่นี้เขาแพมนะคะแบบได้ปัญญามากเลยสำหรับใครที่ CF หนังสือสั่งจิตพิชิตเงินล้านนะคะ นอกจากที่จะได้ความรู้เรื่องการเทรดแล้วนะโค้ชแพมยังให้วิธีการ self talk หรือพูดกับตัวเอง ในเรื่องของการนะคะดึงศักยภาพตัวเองออกมา หรือประโยคที่จะทำให้จิตของคุณนั้นนะคะมีอำนาจหรือว่ามีพลังในการดำรงชีวิตของคุณ เพราะโค้ชแพมเชื่อว่าทุกคนค่ะบางครั้งคือติดในอดีตนะเมื่อสักครู่หลายคนอาจจะเห็นข้อความหรือประโยคแล้ว แล้วก็มีวิธีการทำด้วยนะคะสำหรับใครที่ CF หนังสือสั่งจิตพิชิตเงินล้านนะคะไว้นะ ในราคา pre-order นะคะ pre-order อยู่ประมาณ 900 บาทนะคะโค้ชแพมจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็สะสมนะคะหรือว่านะคะให้น้องเน็ตนะคะรวบรวมในสิ่งที่โค้ชแพมทำแล้วประสบความสำเร็จสูงนะคะส่งให้กับทุกคนไม่ว่าในเรื่องของภาษาที่ใช้กับตัวเอง การดึงอำนาจหรือว่าดึงความเก่งของตัวเองออกมา และประโยคสั่งจิตเพื่อให้ตัวเองนะคะเป็นนักลงทุนที่นะประสบความสำเร็จสูงนะคะเป็นมากกว่านะคะมากกว่า100 ล้าน เป็นพันล้าน เป็นหมื่นล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งโค้ชแพมใช้เป็นปกตินะ แล้วก็ภาษาในการจูนตัวเองหรือว่าดึงพลังงานนะคะ ในส่วนของการจูนตัวเองให้นะอยู่ในคลื่นสูงสุด หรือว่าอยู่ในพลังงานหรือ energy ที่สูงเพื่อให้คุณนะคะสามารถครอบครองหรือว่านะคะ สามารถรับเงินกับจำนวนสูงๆได้นะโอ้แบบเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะเผยไว้ใน นะคะคำสั่งจิตพิชิตเงินล้านของเทรดเดอร์นะคะสำหรับใคร CF แล้วรับรองคุณได้แน่นอน ตอนนี้อยู่ในช่วงของการนะคะ เขาเรียกอะไรรวบรวมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณทุกคน และก็แพมเชื่อว่าสิ่งนี้ค่ะคุณทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเทรดหรือเรื่องชีวิตใดๆก็แล้วแต่ยังไงก็แพมมีโอกาสจะไปเล่าให้ฟังที่เพจละกันนะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้อาจจะไม่ได้โปรโมทมากแต่ว่ารู้ว่าแบบโอ้โหแบบโค้ชแพมให้สุดจริงๆ แล้วก็แพมยังชอบเลยในขณะที่เขียนเองลงมือเองแบบโอ้ยังชอบแล้วก็รักมากใครยังมี CF ได้นะอ่ะมาว่าในส่วนของ day ของเรา คือเนื่องจากกราฟทองใน time frame day ค่ะเป็นเทรนขาขึ้นมาโดยตลอดนะยังน้องยังไม่ลงสักที และนี่ก็คือ high เดิม และนี่ก็คือกราฟในส่วนของหัวนะคะและประเด็นคือกราฟเบรกที่ตรงนี้นะ พอเบรกที่ตรงนี้ปุ๊บก็แพมมองว่าคือถ้ากราฟอะนะคะมีแรงฝั่งขาลงก็คือไม่ได้สร้าง high ใหม่ปุ๊บก็จะกลายเป็นกดลงแบบนี้นะคะ แล้วแนวรับของ day ถ้าสามารถทะลุได้กว่า low เดิมก็คือจะลงมาด้านล่างแบบนี้นะ ดังนั้นนะคะสำหรับใครที่ถือก็นะคะ ใครที่ถือก็เขาเรียกว่าอะไรอะนะคะก็กันกำไรก่อนถือแล้วกันถ้าต้องการถือนะคะถ้าทะลุ low เดิมตรงนี้ได้ก็คือลงนะ นี่คือรูปแบบ pattern ของ time frame day นะคะที่โอกาสจะเกิดขึ้นนะนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่ากราฟแบบขึ้นไม่ได้เนื่องจาก week ค่ะจบเป็นเขียวสั้นกว่าแดงด้วย week จบเป็นเขียวขออภัยสิจบเป็นแดงสั้นกว่าเขียวนะคะทำให้มองว่ากราฟอาจจะมีโอกาสกลับตัวลงนะ โอเค ในส่วนของ time frame day อย่างที่บอกว่านี่ค่ะนะถ้าทะลุตรงจุดนี้ได้นั่นแหละเป้าหมายเริ่มเลย อยู่ที่ว่าตลาดจะมีแรงมากพอหรือเปล่านะ3-4ยังได้เลยนะคะ ถ้าทะลุได้ไม่แน่ใจว่าจะลงมาวันนี้หรือมะรืนด้วย หรือว่าบวกกับนะคะแท่งเทียนวันอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็ถ้า week จบแดงก็นี่เลยค่ะ เป้าหมายอยู่ข้างล่างนะ เป็นการโน้มลงของกราฟนะคะโอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปนะ รอแผนการเทรดนี้นะคะ รอเรารวยจ้ะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปนะสำหรับเทรดเดอร์ท่านไหนนะคะ วันนี้มีเรียนซูมนะลืมบอกไปว่าในคลาสซูมน่ะมากกว่าการสอนการเทรดคือโค้ชแพมมีการดึงศักยภาพของเทรดเดอร์ออกมาเพื่อให้เทรดเดอร์ประสบความสำเร็จสูงเลยนะคะ และบางวันก็มีเขาเรียกว่าอะไรวิธีการทำนะคะ หรือว่าขั้นตอนในการทำด้วยนะคะ ใครนะรู้สึกว่าพลังงานลดพลังงานตก ต้องการสิ่งนี้ก็สามารถเข้าไปพบกับโค้ชแพมในคลาสซูมได้มากกว่าเพจแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เฉพาะกลุ่มคนนะโค้ชแพมต้องบอกแบบนั้น เพราะว่ามันเป็นอะไรที่โค้ชแพมนะคะอยากมอบให้กับคนที่ต้องการจริง ๆ แล้วก็ในราคาคอร์สซูมเนี่ยราคาหลักร้อยมากเลย แล้วก็นะราคาดีมาก แล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนคอร์สเรียนนะคะคอร์สพื้นฐานรุ่น 5กำลังสอนอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคอร์สเจอตัวที่เป็นทอง 5 นาทีนะคะที่เรียนวันที่ 11-12 พฤษภาก็ใครสนใจก็สามารถเรียนได้ แล้วก็ใครที่อยากเข้าซูมวันนี้สมาชิกขอเข้าซูมได้แล้วนะคะซูมมีวันที่ 11 และ 13 วันพรุ่งนี้วันที่ 12 เป็นวันเกิดโค้ชแพมขออนุญาตอยู่กับครอบครัวนะคะสัปดาห์นี้มี 2 วันค่ะ ใครสนใจก็ขอเข้าทั้ง 2 วันหรือขอเข้าทีละวันก็สามารถทำได้ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสวัสดีค่ะ